ตอบเลยว่าภาพที่เห็นตามโซเชียลเน็ตเวิร์กตอนนี้คือใบเตยหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่แน่นอน ยืนยัน
ยืนยัน
ค่ะ
กับกระแสข่าวที่มุ่งตรงไปที่ใบเตยเลยว่าใช่ใบเตยแน่นอนตรงนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึก <laughs> ตกใจมาก
ค่ะ
เริ่มแรกที่ที่ตื่นมาแล้วก็เห็นข่าวแล้วก็เห็นภาพ
อืม
ซึ่งเห็นภาพไม่เท่าไหร่ เพราะว่าเรารู้แล้วว่าภาพไม่ใช่เราแน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ใช่เรานะที่นี้ใบเตยไม่ได้ไม่ได้มองว่าเพราะว่าภาพเบลอหรือว่าอะไร แต่ว่ามันเพราะว่าแม้แต่การที่เราไปถ่ายรูปหรือว่าการที่เราเดินจูงมือ
อืม
หรือว่าการที่เรามีภาพอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่กับท่านใบเตยไม่เคยมีอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ไม่เคยได้ถ่ายและได้ได้กระทำตรงนี้เอาไว้เลย
อืมซึ่งตรงนี้ใบเตยมั่นใจ
มั่นใจค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ จุดไหนที่สามารถชี้ชัดให้ได้เห็นไหมว่าไม่ใช่ใบเตยแน่นอนรูปลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยเพราะหลายคนก็บอกเอ้ยเออคล้ายมากอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ความจริงถ้าถ้ามองภาพรวมไม่ได้ดูอะไรเลย ไม่ได้ดูถึงความเป็นตัวตนของเราเนี่ยก็ก็ทุกคนก็ว่าเป็นเรา
อืม อืม
ซึ่งซึ่งลึกๆแล้ว ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าถ้าเป็นพี่ๆสื่อทุกคนน่าจะรู้ดีใบเตยไม่เคยใส่เสื้อแขนยาว ในชีวิตไม่เคยมีเสื้อแขนยาวสีขาวเลย
อืม
ในชีวิตไม่เคยใส่กางเกงขายาวที่เป็นผ้าสีดำขนาดนั้นเลย ไม่เคยมีกระเป๋าที่ลักษณะนั้น แล้วก็ไม่ไม่ได้ตัวสูงขนาดนั้นค่ะ แล้วก็ผิวคล้ำค่ะ
อืมอืมอืมแล้วผลกระทบกับเรานะตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
เอ่อหลักๆก็คือเป็นเรื่องของทางการเมืองนะคะความจริงในเรื่องส่วนตัวเหมือนที่ผ่านๆมาไม่มีเลย
อืม
แต่ณตอนนี้ช่วงนี้เป็นช่วงของของฤดูของการเมือง เข้ามาเกี่ยวข้องเยอะก็ก็เราก็ไปโดนไปโยงเกี่ยวกับเรื่องนั้นเยอะค่ะ
อืมผลเนื่องมาจากที่เหตุการณ์ครั้งก่อนด้วยหรือเปล่าเลยทำให้เกิดเหตุการณ์ครั้งนี้
เอ่อนิดนึงค่ะ
อืม
นิดนึงเพราะว่าเพราะว่าเอ่อไม่งั้นคงคงรูปถ่ายเนี่ยคงไม่ไม่พูดถึงเรา
อืม
ค่ะ ก็คงมีส่วน
ทางผู้ใหญ่ในสังกัดว่ายังไงบ้างคะ
ก็ต้องขอบคุณเฮียฮอพี่เนนแล้วก็ทุกฝ่ายค่ะ พี่ๆ พี อาร์ ทุกคนเลยที่ที่ยังคงยังคงเข้าใจแล้วก็รู้ว่าอันไหนจริงไม่จริง อันไหนคือสิ่งที่มาจากน้ำมือเรา อันไหนคือสิ่งที่เราทำอันไหนคือสิ่งที่เราทำผิด อันนี้เรื่องนี้ทุกอย่างทางค่ายรับรู้ความเป็นเราทั้งหมด แล้วก็แล้วก็ได้เชื่อมั่นวันนี้ถึงถึงได้ใบเตยถึงได้พูดออกมาพูดนั่งพูดคนเดียวว่าว่าทุกอย่างกับเรื่องที่เกิดขึ้นล่าสุด ไม่มีอันไหนที่ที่เป็นข้อมูลความจริง โดยเฉพาะรูปภาพค่ะ
ได้เข้าไปบอกผู้ใหญ่หรือยังครับว่าอย่างน้อยมันก็เป็นเหตุการณ์รอบที่สองแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อได้มีการพูดคุยบ้างค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้คุยกันซึ่งซึ่งหน้าค่ะ
ผู้ใหญ่ว่ายังไงบ้าง
เอ่อก็ก็ได้ถามไทยค่ะ อย่างตัวพี่เนนเจ้าของค่ายของเรา ก็ได้ถามว่าว่าจริงหรือเปล่า ใช่ใช่รูปใบเตยไหม ใบเตยก็บอกเลยอย่างที่บอกกับทุกคนว่าไม่ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ใช่หน้าที่นี้ไม่ใช่ว่าแค่รูปนี้ไม่ใช่เราไม่เคยแม้แต่ถ่ายรูปเดินจูงมือยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ไม่เคยมีอะไรที่ใกล้ชิดสนิทสนมกับท่านถึงขนาดนั้นเลยไม่เคยได้ได้มีการเอ่อ เขาเรียกว่าได้มีสัมพันธ์ที่ดีหรือว่าสนิทสนมขนาดนั้นไม่มีทางอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
กลัวว่าจะมีรูปอันใหม่ที่ชัดกว่านี้หมายหมายถึงว่าชัดแล้วเป็นหน้าเราอะไรอย่างเงี้ย
เอ่ออันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าว่าไม่มีแน่นอน ถ้ามีจริง มันใช่ใบเตยจริงทุกอย่างเป็นเราจริงใบเตยก็ยินดีที่จะยอมรับทุกอย่างอยู่แล้วค่ะแต่ว่ายืนยันได้เลยว่าตรงนี้ไม่มีแน่นอน
ใบเตยค่ะกลัวถูกจับโยงเป็นเครื่องมือของทางการเมืองหรือเปล่า
ณวันนี้ก็ถูกจับโยงไปครึ่งครึ่งหนึ่งแล้วค่ะก็ก็ความจริงก็เข้าใจนะคะเข้าใจกับทุกฝ่ายกับกับเขาเรียกว่าการตัดสินใจของของทุกคนแล้วก็แล้วก็เคารพในเขาเรียกว่านานาจิตตังแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากให้ให้แยกแยะระหว่างระหว่าง ความเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ที่มีหน้าที่เป็นศิลปิน ของวงการบันเทิงแล้วก็แยกแยะกับเรื่องการเมืองแล้วก็กับกับการกระทำของเราทุกอย่างเนี่ยค่ะ มันมันมันความจริงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเรื่องการเมืองเลยแต่เผอิญว่าเราได้มามามา ทำงานกับคนที่ที่ มีชื่อเสียงระดับประเทศเท่านั้นเอง
ครอบครัวเราตอนนี้อยู่ยากขึ้นไหมคะ
เออไม่ค่ะ ไม่มีอะไรที่อยู่ยากก็ ก็ยังรักแล้วก็เข้าใจเหมือนเดิมแล้วก็พร้อมที่จะ ผ่านทุกอย่าง ไปด้วยกัน
ครอบครัวว่ายังไงบ้างถึงเรื่องนี้
ยังไม่ได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่เลยนะคะแต่ว่าแต่ว่าก็เห็นคุณแม่มาเม้น ไอ จี อยู่ <laughs> เพิ่งแอบเห็นว่าคุณแม่ก็มาเม้น Instagram ว่าแม่เชื่อว่าลูกของแม่ เอ่อสิ่งที่ลูกของลูกของแม่พูดทุกอย่างผ่าน Instagram เป็นเรื่องจริงทั้งหมดแล้วก็รูปนั้นก็ไม่ใช่ลูกของแม่
วันนี้คุณพ่อมาด้วยคุณพ่อแอบดูในรายการมีน้ำตาคลอ
ค่ะ
หน่อยๆเมื่อกี้ หลังจากเสร็จนี้จะมีพูดคุยอะไรกับคุณพ่อไหม ค่อนข้างเหมือนพอคุณพ่อดูแล้วค่อนข้างสะเทือนถึงคุณพ่อเหมือนกัน
ก็กระเทือนทุกฝ่ายนะคะก็แต่ละ <laughs> ไม่นึกว่าคุณพ่อจะร้องไห้ก็ไม่ดีนะคะ <laughs> ทำให้คุณพ่อคุณแม่น้ำตาไหล ความจริงเป็นสิ่งที่ถือมากแต่ว่าท่านก็คงเข้าใจใบเตยมาก
อืม อยากจะบอกอะไรไหมสุดท้ายนี้เพราะว่ามันจากครั้งที่แล้วรวมมาถึงครั้งนี้คนหลายคนอาจจะแบบเข้าใจผิดมองเราในด้านลบว่าใช่ไปแล้วอยากจะบอกอะไรตรงนี้ไหมคะ
ๆก็ ก็อยากจะบอกว่า ความจริงใบเตยไม่ไม่ถือโทษที่ใครมองว่ามันใช่หรือไม่ใช่แต่อยากแต่อยากให้ ให้ มีมีวิจารณญาณในการในการในการดูทุกสิ่งทุกอย่างเท่านั้นเองค่ะแล้วก็แล้วก็ยัง ยืนยันคำเดิมว่าว่าไม่ใช่ใบเตยอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็แล้วก็ ก็อยากขอร้องทุกฝ่าย โดยเฉพาะ เอ่อหลายๆฝ่ายที่ที่อาจจะเป็นคนส่งภาพหรือว่า คนที่ไม่หวังดีต่างๆกับกับสาวลูกทุ่งคนนี้ความจริงแล้วไม่ไม่ได้โกรธอะไรแล้วก็เข้าใจ ว่าว่ามันคือ สิ่งแวดล้อมที่ที่ แบ่งเป็นสองด้านเสมอสำหรับชีวิตมนุษย์คนหนึ่งแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากให้ให้สงสารหนูบ้างเพราะว่าไม่ว่าอะไรก็ก็เป็นเราตลอดเลยซึ่งซึ่งมันไม่ยุติธรรมกับกับ กับสาวลูกทุ่งที่ที่ทำหน้าที่มอบความสุขมอบเสียงเพลงให้กับแฟนเพลงเลยค่ะก็อยากให้ ให้เข้าใจ
รอบนี้มันอาจจะไม่ใช่เราเราก็ยืนยันแล้วค่ะกลัวว่ามันจะมีก๊อกสองก๊อกสามต่อต่อไปอีกไหม
ไม่กลัวเลยค่ะเพราะว่าเพราะว่าใบเตยมองว่าแค่รูปแรกแค่รูปที่ที่มันเผยแพร่ออกมาก็ไม่ใช่เราแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องมันผ่านมานานแล้วถ้ามันจะมีอะไรอย่างนี้มันคงเป็นอะไรที่ที่เนิ่นนานมามากแล้วแต่แต่ความจริงสิ่งเรื่องจริงก็คือมันไม่มีจริงๆแล้วมันก็ไม่ไม่เคยเป็นเราแล้วก็ไม่ใช่เราจริงๆค่ะ
เสียใจไหมคะ
เสียใจ
โอเคขอบคุณนะคะ
อืม
ขอบคุณนะคะ
พี่แมนว่าไงบ้างคะ
ก็